ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่อยู่กับพระพุทธเจ้าเสมอ ลักษณะอย่างหนึ่งของพระพุทธเจ้าคือเราจะมีความยับยั้งชั่งใจ คำว่ายับยั้งชั่งใจนี่ไม่ใช่เล่นๆนะ จะทำอะไรแล้วมีคนมาบอกว่าอย่าเนี่ยยับยั้ง ชั่งใจคือกำลังจะทำอยู่แล้วแต่มันรู้สึกว่า จะดีหรอ นี่ชั่งใจคือหัวใจไปใส่ตาชั่ง ชั่งดูว่า เอียงปะเอียงไปไหม กำลังทำชั่วนี่เอียงกระเท่เร่เลยนะ ชั่งให้มันเกิดสมดุล ยับยั้งชั่งใจแต่ว่ายับยั้งชั่งใจนี่ละมันทำยาก ปัญหาบรรดามีทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาในชีวิตมนุษย์เพราะขาดความยับยั้งชั่งใจ ส่วนมากเผลอใจ เคยได้ยินไหมเผลอใจ มีนักธุรกิจคนหนึ่ง เป็นนักธุรกิจที่ ประสบความสำเร็จมาก และเป็นธรรมดาของคนที่ประสบความสำเร็จ เมื่อประสบความสำเร็จแล้ว ก็อยากจะอยู่บนหอคอยแห่งความสำเร็จไปนานๆ ฉะนั้นเขาจึงพยายาม ที่จะหาพระหาเจ้า หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยปกป้องคุ้มครองตัวเอง ให้อยู่กับความสำเร็จนั้นไปนานๆ วันหนึ่งมีคนมาบอกเขาว่า คุณ หลวงพ่อองค์โน้น ท่านขลังมาก ไปหาท่านสิ ไปเอาของขลังจากท่านมา แล้วรับรองว่าทีนี้ คุณจะสำเร็จยาวเลยล่ะ จะเป็นยักษ์ใหญ่ของวงการใครก็ล้มไม่ลง ไปหาท่านแล้วขอของดี นักธุรกิจคนนี้ก็ไปหาท่าน เตรียมถังสังฆทานไปตั้ง5 ถัง เงินอีกมัดหนึ่งเท่าฟ่อนหญ้าเลย ใส่ซองไป ไปถึงก็เจอคนเยอะแยะ มากราบท่าน กราบเสร็จก็ถ่ายรูปคู่กับท่าน ไม่ไปไหนวันๆก็ทำแค่นั้นนะ จนเย็นย่ำจึงเข้าไปหาท่านได้สำเร็จ หลวงพ่อ ผมอยากประสบความสำเร็จไปตลอดกาล ไม่อยากจะล้มเหลว คนเขาลือกันว่าหลวงพ่อมีของดีวิเศษ ที่จะทำให้ผมสำเร็จไปตลอดกาล แบ่งให้ผมด้วย หลวงพ่อก็บอก โอ้ยใครเอาไปเลยฉันไม่มีหรอก เอ้า ถ้างั้นผมก็มาเสียเที่ยวสิ ก็แล้วแต่โยม อาตมามีแต่ธรรมะของพระพุทธเจ้า จะมาหาตะกรุดของขลังอะไรไม่มี พอได้ยินอย่างนี้ปั๊บเขาก็เสียใจ ถังสังฆทาน5ถังที่ยกมาวางด้านหน้าหลวงพ่อนะ เขาเลยบอกคนขับรถ เอาคืนไป2 <laughs> เงินที่ใส่ซองขาวมาบอกคนขับรถ นับเอาออกครึ่งหนึ่ง ไม่สมราคา แล้วก็ถวายสังฆทานแล้วก็ลากลับ ก่อนจะกลับหลวงพ่อก็บอกว่า หลวงพ่อไม่มีนะของดีสำเร็จรูป แต่หลวงพ่อมีคำสอนของพระพุทธเจ้าจะให้ลูก ถ้าลูกอยากสำเร็จตลอดกาล ไม่อยากล้มเหลว ให้จำไว้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกกำลังจะตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต ให้ลูกเดินไปข้างหน้า3ก้าว ถอยหลัง3ก้าว ช้าๆนะ อย่างละ3หน คือข้างหน้า3ข้างหลัง3อย่างละ3หน แล้วหลวงพ่อก็บอกว่าเอาไปทำ เนี่ย ดีที่สุดของหลวงพ่อ หมอเนี่ยเกาหัวแกรกแกรก มันจะยังไงอะหลวงพ่อไอ้หน้า3หลัง3นะ อุ้ยประหลาดนะให้พรแล้วกันนะหลวงพ่อก็ให้พร พอหลวงพ่อให้พรเสร็จหมอนี่ก็ลากลับ ขามาในกราบ3ครั้ง ขากลับกราบครั้งเดียวยังเสียไม่ได้ ถังสังฆทานก็3ถังเอาคืนไป2เงินเตรียมมา10,000เหลือ 5,000 ไม่ได้ของดีอะไรไปเลยนอกจากคำว่า หน้า3หลัง3มันก็งงชีวิตอ่ะนะอาทิตย์ต่อมามีเหตุจะต้องบินไปอเมริกาเพื่อเซ็นสัญญาทางธุรกิจ เขาก็ไม่ได้อยากไปเท่าไหร่นะแต่ในฐานะประธานบอร์ดก็ต้องไป ที่ไม่อยากไปเพราะว่า ห่วงภรรยา เขามีภรรยาที่สวยมาก หยาดฟ้ามาดินเลยคนนี้ ที่สำคัญเพิ่งแต่งกันมาได้ 2-3 ปี ภรรยาแค่อายุ24นะ ยังเด็กยังใสใสกิ๊ก เวลาเมีย ที่รัก ที่พี่ไปก็เพื่อน้องนะ เข้าใจพี่ใช่ไหม เมียบอกจ้ะเข้าใจจ้ะพี่ไปเถอะ ต้องห่วงหรอกพี่ก็รู้น้องจะไปมีใครพี่ก็แหม นะ แล้วก็หอมกันอยู่ตั้งหลายฟอด เฉพาะวันที่ลาภรรยาเนี่ยกินเวลาเป็น1 วัน อ้อยซ้อยกันอยู่นั่นน่ะแล้วก็บินไปอเมริกาเป็นเวลา1 อาทิตย์ พอไปถึงอเมริกาสิ่งแรกที่เขาทำคือเซ็นสัญญาทันที แล้วรีบบินกลับ แทนที่จะอยู่7 วันตามตั๋วเครื่องบินที่ซื้อไว้เขาเลื่อนตั๋ว กลับภายในวันที่3ระหว่างนั้นภรรยาก็โอ้โหมีชีวิตที่หลัดล้ามาก โทรไปหาใครคนหนึ่ง ให้มานอนด้วย แล้วใครคนนั้นก็คิดถึงเธอเหลือเกิน เธอโทรมาชวนทำไมจะไม่ไป ภรรยาก็โทรศัพท์หาใครคนหนึ่งแล้วส่งรถไปรับ คืนนั้นเธอลงทุนทำกับข้าว จัดเลี้ยง มีชีวิตที่มีความสุขที่สุด ส่วนสามีก็ทุกข์ที่สุดไม่เป็นอันทำอะไร ฉะนั้นเซ็นสัญญาได้ภายใน3วันบินกลับเลย ก่อนจะกลับก็เซอร์ไพรส์ ภรรยาด้วยกันซื้อเครื่องเพชรชุดใหญ่ เขาบอกตัวเองว่า กลับเร็วอย่างเงี้ยดี เธอจะได้รู้ว่าเรารักแค่ไหน ไอ้เซอร์ไพรส์เนี่ยมันมักจะเจอของดีทุกครั้งนะ ใช่ไหม ถ้าไม่แน่จริงอย่าไปทำนะ หลายปีก่อนเจ้าอาวาส วัดบ้านเกิดของอาตมา ยกคณะญาติโยมเหมารถตู้กันไปกรุงเทพอยากจะเซอร์ไพรส์ท่านวอ ไม่บอก ไปถึงวัดเบญจมบพิตร ตี 5แล้วก็ตรงดิ่งไปยังกุฏิของอาตมา พอไปถึงปั๊บกุฏิล็อก กดกริ่ง <laughs> กดกริ่งอยู่ครึ่งชั่วโมง ท่านพระครูท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรท่านคงเหนื่อย เข้าใจได้เพราะท่านเทศเยอะ นั่งรอจนถึง6 โมงเช้ารอว่าอาตมาภาพจะลงมาบิณฑบาต6 โมงเช้าเงียบกริบ กดกริ่งอีกครั้งเงียบกริบ สักพักหนึ่งพระกุฏิข้างๆเดินมา มาหาใคร ท่านวออยู่ไหม อ๋อท่านวอเหรอ บินขึ้นเชียงรายเมื่อคืนแล้วนะ เซอร์ไพรส์ <laughs> สวนกัน <laughs> เห็นไหม ฉะนั้นทำเซอร์ไพรส์มันมักจะ ได้เรื่องทุกครั้งอ่ะถ้าไม่มั่นใจอย่าทำ นะ ต้องเช็คก่อน เช่นเดียวกับนักธุรกิจคนนี้ก็บินกลับภายในวันที่3หอบเครื่องเพชรชุดใหญ่ กลับมาถึงบ้านปั๊บ จอดรถปากซอย เงียบกริบ พกเครื่องเพชรเดินมา ตี 2ถึงบ้าน บอกคนขับ จะไปกินข้าวที่ไหนก็ไป เดี๋ยวพี่เข้าบ้านเอง มาถึง ประตูปกติแกก็ไม่เข้า กลัวภรรยารู้ ปีนเข้าข้างหลัง <laughs> เซอร์ไพรส์สุดๆข้างหน้ามันมีระบบเซ็นเซอร์เพียบ ปีนเข้าข้างหลังในชีวิตไม่เคยทำแต่ก็ทำเพราะรักนะ ถึงบ้านปั๊บ ผลักประตูเข้าไป ประตูเปิดแบบง่ายดายมาก ตกใจ ไม่ได้ใช้กุญแจสำรองเลยนี่ ทำไม เมียเราไม่ปิดประตู ไปถึงห้องโถง แอบย่องขึ้นชั้นสอง เงียบกริบ มืดแต่เขาก็รู้เพราะบ้านเขา ย่องย่องย่องเข้าไปเลื้อยเข้าไปจนถึงข้างเตียงของภรรยา ตั้งใจว่าจะไปทำให้เธอตกใจพอเธอตกใจปุ๊บก็จะเอาเครื่องเพชร ยื่นให้ ฮัลโหล <laughs> เตรียมไว้ละนะ <laughs> เลื้อยเข้าไปเลื้อยเข้าไปพอไปใกล้ๆโผล่ขึ้นข้างเตียง ปรากฏว่าภรรยาหันหน้าไปทางโน้นซะงั้น เอาไงดี เลื้อยขึ้นมาเห็นท้ายทอยภรรยา แล้วตกใจสุดขีดหัวใจตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม เพราะว่าข้างๆภรรยามีใครคนหนึ่ง นอนหันหลังไปข้างเดียวกับภรรยาเห็นแต่ท้ายทอยของคนทั้งคู่ คนที่ภรรยาสวยขนาดนั้นน่ะ จะคิดอะไรได้ เห็นคนสองคนนอนอยู่ในโปงผ้าเดียวกัน ในความมืดประมาณตีสองตีสาม เขาคิดอะไรไม่ออก นอกจากจะคิดว่า นี่ไง สิ่งที่ฉันคิดมาตลอด มันเกิดขึ้นแล้วไง และนี่ไง ที่มันเป็นแรงจูงใจให้ฉันอยากบินกลับให้เร็วที่สุด ไอ้นี่เอง เขาได้บทสรุปเรียบร้อย ควานลงไปชั้นล่างนะ ไปห้องส่วนตัว เปิดลิ้นชักหยิบเอาปืนพกมา บรรจุกระสุนเต็มรังเพลิง เลื้อยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมือสั่นระริกไปหมดเลย พอมาถึงโผล่ขึ้นข้างเตียงอีกรอบนะ สับนกจะลั่นไกเอาให้มันตายคาที่ทั้งคู่เลย ยิงคนฝั่งนี้มันทะลุถึงคนฝั่งโน้นเลย ให้มันตายตกไปตามๆกัน จ่อท้ายทอยเมียตัวเอง กะว่านัดเดียวนี่ทะลุอีกครั้งหนึ่งเลยนะ กำลังจ่อนะมือสั่นระริกเลยในชีวิตฉันไม่เคยคิดจะเป็นฆาตกร แต่ที่รักกำลังบีบให้พี่ต้องทำ ทันใดนั้นเสียงของหลวงพ่อก็ลอยมาว่าหลวงพ่อไม่มีหรอกนะของดีของวิเศษมีแต่คำสอนพระพุทธเจ้า ถ้าลูกไม่อยากล้มเหลวเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกจะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญขอให้ลูกหน้าสามหลังสาม มาละคำสอนมา <laughs> กล้องอยู่ในนี้ ไอ้นี่ก็ ไหนๆจะเป็นฆาตกรละ ทำตามหลวงพ่อสักครั้งแล้วกัน หนักจะได้เป็นเบา ก็เลยถอนตัวออกมาบนเตียงก็ไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นมันในความมืด ไอ้นี่ก็ถอนตัวออกมาแล้วก็ หลังสามทำอย่างนี้ <laughs> มือมันยังสั่นอยู่ หลังสาม ช้าๆบนเตียงก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่ามันมีใครคนหนึ่งกำลังทำอะไรก็ไม่รู้ ในความมืดนะพอครบปุ๊บมันก็หน้าสาม <laughs> ทำอย่างเงี้ย ทำไปทำไปทำไป สติระลอกคลื่นแห่งความรู้ตัวน้อยๆถูกกระตุกให้ตื่นขึ้น ตื่นขึ้น ตื่นขึ้น ขณะเดียวกันสายตาก็ปรับเข้ากับความมืดได้ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น แล้วระหว่างนั้นก็ทอดตามองไปดู ผมยาว ไม่น่าจะใช่ผู้ชาย ใครวะ ทีนี้ขออ้อมเตียงสามรอบใหม่อ้อมเตียงอ้อมไป <laughs> อ้อมไป โผล่ไปฝั่งโน้น อ๋อ คุณแม่ นี่แม่เมียผมนี่ ตกใจมากเลยทีนี้ไม่น่าสามแล้วมันตื้อลงไปเลย ลงไปชั้นล่างตกอกตกใจเอาปืนไปเก็บอาบน้ำ เช็ดเนื้อเช็ดตัวตัวสั่นละลิกเลย บอกตัวเองว่าเกือบฆ่าไหมล่ะ เกือบฆ่าภรรยากับแม่ภรรยาผู้เป็นที่รัก โอ้ยนี่รอดมาได้เพราะหน้าสามหลังสามนะ <laughs> รู้สึกตัวอีกทีหนึ่งวิ่งตื้อไปที่โรงรถอุ้มถังสังฆทานสองถัง ปีนข้ามประตูไป โทรหาคนขับรถมาที่นี่ด่วนสถานการณ์ฉุกเฉิน <laughs> นะ ตี 5นะไปถึงวัดหลวงพ่อ กดออดหลวงพ่อลงมารับ มาทำไมเช้าหลวงพ่อ ลูกเป็นหนี้บุญคุณหลวงพ่อ หลวงพ่อไปทำอะไรให้โยมต้องมาเป็นหนี้บุญคุณก็ไอ้หน้าสามหลังสามมาดิ <laughs> ช่วยชีวิตผม ช่วยยังไงหลวงพ่อเข้าไปคุยข้างในนะ ไปถึงปั๊บ เอาถังสังฆทานมาวาง หยิบเงินดอลลาร์ใส่ซอง นั่นปึ๊กเลย เครื่องเพชรที่เตรียมจะให้ภรรยาหยิบออกมา วางบนถังสังฆทาน เมียไม่ต้องเอาละ นี่ละหลวงพ่อนี่ละ แล้วก็เล่าทุกอย่าง เล่าจบปุ๊บหลวงพ่อก็บอกว่าเห็นไหม ของดีหลวงพ่อ มาตรฐานไม่เคยลด ให้ใครไปแล้วดีจริง หลังจากนั้น เขาก็ขอกินข้าววัด หลวงพ่อครับ ลูกขอนอน สายๆลูกค่อยกลับบ้านกินข้าวเสร็จหลับจนถึง3 โมงเช้า 3 โมงเช้าก็ตื่นมาก็กลับบ้าน ขับรถไปจอดหน้าบ้าน บีบแตรลั่นภรรยามาในชุดซีทรูเดินลงมา โอ้ยิ้มเนอะโผล่ไปกอดภรรยา ด้วยความคิดถึงนะ ฮัลโหลที่รักเป็นไงคิดถึงพี่ไหมก็ว่าไปกอดภรรยาสักพักหนึ่ง นะ แม่ของภรรยาก็เดินลงมาจากชั้นสองแล้วเดินออกมาสนามหญ้าหน้าบ้าน เขาก็ทอดตามองไปเห็นแม่ของภรรยา เอ้า คุณแม่ก็มาด้วยหรือ แต่ในใจมันพูดอีกอย่างหนึ่งว่าเมื่อคืนเกือบไปแล้ว <laughs> เห็นไหม เนี่ย นี่คือคุณูปการของอะไร สติแท้ๆเลยเนี่ยยับยั้งชั่งใจ มันดีอย่างนี้ ปลายปีที่แล้วเนี่ยประเทศพะเยาเรื่องหน้าสามหลังสาม ปรากฏว่าถูกทั้งตำบล ไม่ได้เข้าใจอย่างที่อาตมาต้องการเลย ชาวบ้าน เอาเลขสามไปเล่นกันทั้งตำบลพลิกหน้าพลิกหลังร้อยตลบในที่สุดก็มีคนถูกจริงๆเราก็พูดถึงการเจริญสติ เห็นไหมแล้วก็ไปลือกันว่าท่านวอให้เลขแบบไม่ต้องเดางวดนี้เพราะท่านพูดชัดมากวันหน้าสามหลังสาม ได้กันทั้งตำบล เห็นหรือยัง เนี่ย ฉะนั้นอย่าไปดูถูกของดีนะ ของหลวงพ่อองค์เนี้ยของท่านดีจริง รู้หรือยัง นี่คือหน้าสามหลังสาม ฉะนั้นเรามาปฏิบัติธรรมที่นี่นะไม่ให้ท่านทำอะไรมากหรอก ให้ท่านยืนให้ท่านนั่ง ให้ท่านกราบให้ท่านไหว้ให้ท่านกินให้ท่านนอน นี่คือการปฏิบัติธรรม เพียงแต่ว่ามันจะเป็นการปฏิบัติธรรมก็ต่อเมื่อเราทำด้วยความรู้สึกตัว ถ้าเราทำตามสัญชาตญาณมันยังไม่ใช่การปฏิบัติธรรมนะ เราเดินธรรมดาเนี่ย ถ้าเติมความรู้สึกตัวเข้าไปปั๊บมันเป็นการปฏิบัติธรรม แต่ถ้าทำไปด้วยสัญชาตญาณปั๊บมันไม่ใช่การปฏิบัติธรรม เคยมีคนไปถามพระพุทธเจ้าว่าพระองค์สอนต่างจากเจ้าลัทธิทั้งหลายยังไง พระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบว่าฉันก็สอนให้คนยืนสอนให้คนนั่งสอนให้คนหายใจ เขาก็บอกว่าอ้าวถ้างั้น มันวิเศษตรงไหน พระพุทธเจ้าก็บอกว่า วิเศษ อยากรู้มาเรียนกับฉันสิ เมื่อ3 ปีก่อนอาตมาภาพไปเรียนรู้กับท่านนั้นหันที่ฝรั่งเศส คอร์สภาวนา3 อาทิตย์ ฝรั่ง800 คน มาเรียนรู้ร่วมกันกับเรา อาตมาภาพก็โทษตามองดู ญาติโยมฝรั่งทั้งหลาย ท่านนั้นหันท่านไม่มีของขลังอะไรเลยนะ ไม่ตามอกตามใจอะไรเลย ห้องน้ำมีแค่4 ห้องรองรับคน 800-900 ทุกคนที่มาเอาเต็นท์มาเอง ทานอาหารเจตักเองเสิร์ฟเองล้างเอง วันหนึ่งท่านลงครั้งเดียวเท่านั้น ทุกคนต้องพึ่งตัวเองหมด ไม่มีสักคนหนึ่งที่บ่น ท่านไม่ตามใจใครเลย อาตมาก็ดูทำไมฝรั่งเขาอยากปฏิบัติธรรม อะไรคือเสน่ห์ของท่าน เห็นแล้วก็ ทึ่งว่าคนเหล่านี้มาอยู่กับพระพุทธเจ้าซะยิ่งกว่าชาวไทยอีกนะ เพราะท่านไม่ได้สอนอย่างอื่นเลยนะท่านสอนอานาปานสติภาวนา ท่านสอนให้นั่งดูลมหายใจ แล้วก็พาเดินจงกรมเข้าป่าเข้าเขาเข้ารกเข้าพงไป บางวันท่านก็เดินสู่เส้นทางซึ่งไม่ได้เตรียมล่วงหน้า ท่านก็นำเดินทึ่งทึ่งทึ่งอาตมาก็เดินตามท่านไปทึ่งทึ่งทึ่งวันหนึ่งไปเจอเส้นทางที่ไม่ได้สำรวจล่วงหน้ามีแต่ดงหนาม ฝรั่งเดินตามข้างหลังอีก800หนามก็หนาม หน้าสามหลังสาม เดินสักพักอันหนามเกี่ยวจีวรท่าน แต่ท่านบอกว่า everything is okay no problem เห็นไหม ทุกคนมีความสุข มีความสุขเพราะอะไร ได้มายืน ได้มาเดิน ได้มานั่ง ได้มาสังเกตลมหายใจ ไม่มีใครเรียกร้องอะไรเลยแต่รู้ว่าทุกคนมีความสุข นี่คือการปฏิบัติธรรมมันง่ายขนาดนี้ แต่มันยากตรงที่ว่าเราจะก้าวข้ามความเคยชินได้หรือไม่ใช่ไหม เนี่ยลำพังแค่จะงัดตัวเองมาที่นี่ได้ ก็ถามใจตัวเองไม่รู้กี่รอบใช่ไหม ฉะนั้นใครที่งัดตัวเองมาได้ด้วยการถามใจตัวเองเพียงครั้งเดียวนั่นน่ะ มีแนวโน้มจะบรรลุในชาติเนี่ย <laughs> นะ ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรม คือการกระตุ้นตัวรู้ ตัวสติที่อยู่ในตัวเรา แล้วนำเอาปฏิบัติการหน้าสามหลังสามมาใช้ในชีวิตจริงให้ได้ มนุษย์เราถ้ามีสติมีความยับยั้งชั่งใจ ชีวิตปลอดภัยไปแล้ว 90% แต่ถ้าไม่มีตัวนี้ ชีวิตตกอยู่ในนรกไปแล้ว 90% เหมือนกัน เนี่ยดังนั้นที่นี่เราจึงไม่เน้นอะไรมากพยายามให้ทุกคนได้สื่อสารกับตัวเองนะ ครูบาอาจารย์จะให้แค่เทคนิคเท่านั้นแหละ การประพฤติปฏิบัติเราต้องว่าของเราเอง จะไม่มีใครไปจ้ำจี้จ้ำไช เราไม่ขานชื่อใครหรอกไม่ใช่มานั่งในห้องนี้แล้วก็ขานชื่อ นะไม่มีหรอกหรือตามไป ให้ทำกิจกรรมแล้วก็สะสมคะแนนไม่มีหรอก เป็นเรื่องของเราถ้าเรารักตัวเองเราก็ต้องตั้งใจ ถ้าเราไม่รักตัวเองเราก็ทำตามใจกิเลสเท่านั้น นะหลายคนถามอาตมาว่าแล้วมันจะเห็นผลยังไงพระอาจารย์ทำอย่างนี้นะ อาตมาก็บอกว่าวันหนึ่งเมื่อโยมเจอทุกข์ โยมจะรู้ว่า สติ มีค่าแค่ไหน